สิทธาในตัสสะสวตูอรหตูสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานิตูปทายะเทวีสะสังวัชรุตระปัญจเสตถาธิกานิชเวสังวัชระศาสนาอติกันตานิปัจจุบันวรตนะกัญญาณ <coughs> สตารีสติมังขินังวาเรเสนะกนะวุจวารโหติเจวังตัสสะภะคะวะโตปริณิพานาศาสนาโยกาละขณนาสันละเขตพาอิสุภะนามาชันดุพระพุทธสาสนาโยกาลจำเดิมเถรวันปริณิพาน แห่งองค์สมเด็จพระวิชิตธมานรหันเดสมมาสัมพุทธเจ้าันบัดนี้ล่วงแล้วดีสองพันห้าร้อยี่สิบสามพันสาประแต่ยุบันนสมัยประบัมบในสมัยกันยายนมากเจอทินที่ยี่สิบสี่วันพุธวันนี้เป็นปัจจุบันวาง พระพุทธศาสนาอยู่การจำเดิมถึวันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีนัยยะอันพุทธบริษัทเ์เจริงกำหนดนับได้ด้วยพระกาลชนีนะโมตัสสะภะคะวะตะหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะ อัสุวะโตวะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินังภะตเมานังโหทานังอาสวะกะยาวะหังโหติ ณโอกาสบัดน,นี้นาตมาภาพจะแสดงพระสธรรมเทศนาในสุทินนังกถาพเพื่อเป็นเครื่องสดสรงองค์ตทาบรมีสี่บรรดาท่านิสราทานบุญดีทัางหลายที่พร้อมใจกันมาบำเพ็ญบุศลไปจำปักษ์คือวันพระเึินสิบห้าค่ำเดือนสิบ ตรงกับวันที่24กันยายนพศ2523เป็นวันพุธโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้รู้สึกว่าฝนตกหนักบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่มีความเมสไยในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็มาบำเพ็ญกุศลในความลำบากถึงอะไรก็ดีบรรดาทาั้งหลายเหล,าหลา่านี้มีจิตประกอบด้บยกุศล ตั้งใจมาตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลในเขตสนามพองค์สมเด็จพระทศพลจนได้ยังคิดว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเงิหลายชื่อว่ามีกําลังใจเป็นสุขินางจริงๆคําบ้าสุขินางนี้แปลว่ามีการตั้งใจให้แล้วด้วยดีอันนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินสีบรมมัยศาสนาสมมาสัมพุทธเจ้า ไ้ทรงกล่าวไว้ว่าเจตนาหังพิกเวปุญญงวิภามิซิ่งแปลเป็นใจความมาดูก่อนที่สุดทั้งหลายเรากล่าวว,ว่าการตั้งใจเป็นตัวบุญ <c oughs> ถ้าว่าตั้งใจในที่นี้ก็หมายความว่าตั้งใจในเขตของความดีถ้าเราจะทําความดีทุกอย่างองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพุทเจ้าถือว่าเป็นบุญทั้งหมด เพราะว่าบุญนี้แปลว่าความดีในกระบวนการีนสองผลของบุญนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขฉะนั้นบุญยังแปลได้อย่างหนึ่งว่าแปลว่าความดีก็ได้แปลว่าความสุขก็ได้การที่บรรดาท่านพุทธบริษัทงหลายมาบำเพ็ญกุศลบุญญราศีในวันนี้ มาด้วยความวิทยะอุตสาหะเต็มที ceu, nee, na, ่เพราะว่าตั้งแต่เช้ามืดฝนตกหนักจนกระทั่งเวลาที่แสดงพระธรรมเทศนาอยู่นี้เม็ดฝนก็ยังไม่ขาดสายแตสใยกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายตั้งใจดีจริงๆเหตุจานั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจึงพากันมาบำเพ็ญบุญสนได้เป็นปกติที่เราขาดน้ำฝนมาอย่างหนัก ตอนนี้ไปก็จะขอ,อนำมาประทำคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระผูมีพระภาคทำบ่าสุพินนางแปรการให้ดีแล้ววัตเมทานนางทานที่เราให้ดีแล้วหนออาสวัคยาวหังโหตุข,ขอผลทานนี้จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้าสิ้นอาสะกิเลตั่นหมายความถึงพระนิพพานเพราะเอานำมาย่ยอบจะมีเข้าใจความเหมือนกัน การว่าให้ดีแล้วในที่นี้ให้มันมีสองประการด้วยกันคําว่าทานนี่จะแยกออกเป็นหลายบริการคือหนึ่งอาิสตทานและธรรมทานและอภัยทานสําหรับอามิตทานเป็นการให้ทางวัตถุคือเกี่ยวกับใจกับวัตถุร่วมกันสําหรับธรรมทานก็ดีแปลว่ารปลว่าภัยธรรยทานก็ดีอันนี้เป็นการให้ทางใจอย่างยิ่ง วันนี้บรรดา่านพุทธบริษัทแตงหญิงคงจะให้แต่สองรายการสำหรับอามิสทานนี้คำวาสุขิน,นังวัตเมทาน,นังอโหทาน,นังประมะทา,าน,นังคำว่าประมะทา,าน,นังนี่ว่าทานที่เราให้แล้วเป็นผลดีอย่างยิ่งเอาสาวะกายหาังโหตุอันนี้เป็นวาจาที่พระอินทร์ได้กล่าวในสมัยที่ท่านมาใส่บ่ายกับพระมหารกรศก เมื่อมีโอกาสได้ใส่บาตรจะพระมหาหัตะศพแล้วสมัยนั้นพระมหาจัตถศพออกจากโรธสมาบาัติหลังจากน,นั้นแล้วจึงได้เปลี่ยงวาจาได้ปีติว่าสุทินังว่ตเมทาน,นางังโหทานังธรรมทานังอัิสุทินังอาสุกกายาวาหังโหตุได้คำว่การให้ทานได้ดีของพระอินทร์อตาตมาจะไม่พอพูด วันนี้ก็จะขอพูดด้านการตั้งใจดีของบุคคลผู้มีความยากจนจะมีผลดีนั่นก็คือนางบุญทาสีที่เป็นทาสของมหาสิทธิท่านหนึ่งคำว่าทาสไม่ใช่หมายความมาลูกจ้างลูกจ้างนี่เขาใช้งานเขาก็ให้เงินตามค่าแรงงานแต่สมหับทาสนี้ก็ใส่คนจะคุณนั้นเขาเป็นหนี้ของเจ้าของเงิน ในเมื่อไม่มีเงินให้เขาต้องคนมาใช้เป็นทาสในช่วงที่ระหว่างใช้เป็นทาสนั้นไม่มีโอกาสจะได้รับค่าจ้างรางวัลน,นอกจากว่าเจ้านายจะเมตตาบ้างเท่านั้นจะไปเรียกไปร้องอะไรไม่ได้ทั้งหมดเพราะเป็นคนไม่มีราคาและก็สภาพของทาสนี้ก็ไม่มีกําหนดเวลาทั้งนี้เพราะว่าจะต้องเป็นที่ค่ารับใช้เขา จิงกว่ากระทั่งคนในเดะก,กูลนั้นจะเอาเงินต้นเข้ามาชําระหนี้แบดเสร็จเมื่อไรเป็นนั้นว่าคําว่าเป็นทาสนี้เป็นการเป็นาทาสทํางานชําระหนี้คือไม่ชำระต้นเป็นการขัดดอกื่้ว่าขัดดอกดอกผลที่อยากคงมีขึ้นมาเท่าไรเงินต้นเท่าไรก็ตามทีมีดอกมากดอกน้อยเท่านี้ถ้าไม่มีให้เขาต้องเอาคนไปเป็นทาส แต่ว่าเงินต้นที่ยืมไปแล้วก็กู้เข้าไปยังต้องใช้ตามปกติมีธรรมธาติไม่มีค่าจ้างรางวัลดังนั้นนางบุญทาสีเป็นคนใช้พระตมหาเศรษฐีนี่นั้นเธอเป็นทาสเขาแต่ว่าน้ำใจของเธอนี้มีความเรื่มใสในองค์เนพรสัมมาสัมพุติเจ้าร้อมไปได้วยพระอริยสงฆ์ ต่อมามีพระเวญบาบายก็ดีมีพระาร้าจาระรยสงฆ์พระสันปถาตาหารในบ้านมหาเศรษฐีก็ดีปรากฏว่านางบุญดาสีไม่มีโอกาสจะบรรพยศเพราะไม่มีของแต่ว่าน้ำใจของเธอนี่มีการตั้งใจเคารพในคุณพระรัตนตรัยจริงๆวันหนึ่งปรากฏว่าย,ยอดหญิงบุญทาศี ได้รับคำสั่งจากนายว่าวันพรุ่งนี้นางบุญเธอจงบ้านชืน่อนโนนทางไกลมากหลายโยชเรามีธุระจะต้องใช้กับเธอต่นายน,นายก็มอบหมายธุระให้ <c oughs> แต่ว่า็นการเดินทางไปวันพรุ่งนี้นางบุญทาสีจีคิดว่าถ้าเราเดินไปจากที่นี่กาจะไปถึงบ้านโนนในทางมันไกล ข้าวเช้าเรากินที่นี่กต่ข้าวกลางวันเราไม่มีโราต้เย็นเอาที่หิวต่างทางยังได้ทําขนมพิเศษขิ้งอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าแป้ีคําว่าขนมพิเศษอย่างนี้เพราะว่าจะไปขอท่านการขอมะพร้าวขออะไรจากนายไม่ได้ไม่มีสิทธิ์นางกินได้ปลายข้าวละเอียดที่มาเจ้านายเขาไม่ต้องการแล้วมาตาให้ละเอียดจนเป็นของเป็นแป้ง แล้วก็เอารำเข้ามาทุบผสมกันเอาน้ำใส่พอเหนียวๆก็ทำแผ่นได้แล้วก็ปิ้งเพื่อจะนำไปกินตามทางในวันพรุงนี้พอรุ่งขนเช้ารับทานอาหารแต่เช้าแล้วก็ไปตามคำสั่งของเจ้านายทันทีในคืนวันนั้นปร,รากฏว่าองค์สมเด็จพระจินาสีบรมศาสันดาสัมมาสัมพุทธเจา้าในตอนยามที่ องค์สมเด็จประมหามมณีทรงตวรวจอุปนิสัยของสัตว์ก็ปรากฏว่าองค์สมเด็จทร,รง์สวัสดีโสภาาเห็นภาพนางบนทาสีว่าวันพรุ่งนี้เธอจะเดินทางไปบ้านโน้นและในชายพกของเธอจะมีข้าวเป็นจีขนมเป็นจีที่เปี่ยงแล้วสมข้าวกับรำผสมกันมาด้วยพระองค์ก็ทรงดำเนินต่อไปว่าเหตุอะไรหนอ ต่อมาก็สงทราบด้วยอำนาจพุทติาตยานว่าถ้าโดยถ่วยนางบุญทาสีในคราวนี้นั้นนางบุญทาสีจะได้สมเด็จพระโโซนดาบันฉะนั้นในตอนเช้าองค์สมเด็จพระกัลยาณบรมศาสดายังได้ทรงเรียกพระอนนท์ซึ่เป็นปัจฉาสวรรคคือพู้ตามหลังพู้ปฏิบัติให้ไปพระองค์สมเด็จพระสงซ์สวัสดีโสภาตอนเช้าพระองค์ก็เดิน ทางสวนทางมากับนางบุญทาสีเมื่อนางบุญทาสีเห็นองค์สมเด็จกะมหาหมนีกับพระนอนท์เดินสวนทางมาจึงได้คิดในใจว่าโอ๋หนอเรื่องบุญกุศลเราตั้งใจจะทำมานานแล้วแต่ถ้าว่าเวลาที่พบองค์สมเด็จพระทีพแก้วก็ดีพบบรรดาพระสมทั้งหลายก็ดีเราไม่มีโอกาสทำบุญเพราะเป็นคนไม่มีทรัพย์ ในเมื่อเราพบท่านเราก็ไม่มีของในเวลาที่มีของที่เจ้านายให้กินให้ใชเ้เราก็ไม่พบซแเราก็ไม่พบพระวันนี้ถือว่าเป็โอกาสดีมากพี่องสมเด็จพระผู้้มีพระพาคเจ้า,จาพร้อมไปด้วยพระนลอยสเลตมาเมื่อเธอก็เดินเข้าไปพระพุทธเจากก้าก็เดินเข้ามาพอเข้ามาใกล้นางจึงไกราบลงกับพื้น กล่าวคำนี้มนโดยเอวังติทะตะพันเตหนึ่งแปลเป็นยความว่าเขาได้โปรดหยุดยืนอยู่ก่อนเถิดให้เจ้าข่าดสมเด็จพระบรมศาส,สดาจะได้โสดินประทับด้านนอนก็ยินด้วยนางบุญทาสีในแก้ชายพกซึ่งนำเอเบันจีไปด้วยนั้นแก้เช่าปรากจากชายพกแในการน้อมเข้าไปใส่บาทองสมเด็จพระบรมมานาด ม่องสมเด็จพระผู้มีพระภาครับแล้วเธอก็ถวและมาสกการเปล่งวาจาว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรพรมศร,มมร,ระสาสันดาสมาพระพิตเจ้าสมรู้แล้วขอหม่อมฉันได้โปรดมีโอกาสด้รู้ทมน,นั้นโดยเธ็เพื่ยข้าสมเด็จพระบรมศาสันดาแทนที่รับว่าเอวังโหตุก็ทรงรับด้วยการดุษณีภาพอยืนเฉยๆนิ่งอยู่ ระหว่างนั้นนางบุญทาสีได้คิดต่อไปว่าทานที่ถวายองค์สมเด็จพระจอมไตรบิรมัศาสดามันเป็นขนมชั้นทาตคือคนธรรมดาเขาไม่กินกันการที่เอาข้าวสารมาตำเป็นรำและทำเป็นเป็นจี่ย่อมเป็นของธรรมดาของชาวบ้นานถ้าเจ้านายที่เป็นมหาเศรษฐีเขาย่ยต้องผสมนมนอยมีรสชาติไปการให้มันมีรสอร่อย แต่ว่านี่เราเป็นคนเป็นท่ายของเขาทรัพย์สมบัติใดๆของเรามันไม่ได้มีรายข้าวที่ได้มาคำนี้ก็เป็นรายข้าวที่เจ้านายต้องการแล้วมันก็มีปริมาณน้อยมันก็ไม่พอจะกินยัง,งต้องเอามาผสมอาหารประเภทนี้คนที่ก็มีศักดิ์ศรีเขาไม่ยมจะบริโภคกันฉะนั้นวันนี้เราจะถาวายทานประเภทนี้ก็องค์สมเด็จพระพิชิตมาร มันเป็นทานที่ระดับต่ำต้อยอย่างยิ่งแต่ว่าเราเป็นทาสเมื่อไวว้พระองค์สมเด็จผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับขึ้นชื่อว่าบุญใดที่องค์สมเด็จเคยจอมไตรบริมศาสนาทรงบับเพิ่มมาตั้งแต่ต้นจนเราอาศว,ว,วันนี้เราได้การาวปฏิญาณว่าขอเห็นธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้ว ก็ชื่อว่าผลอันนี้จะมีกับเราสำหรับแฟนจีนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าท่านจะฉันแล้วท่านจะโยนทิ้งก็ไม่เป็นไรเพราะมันมีของเลวก็ชื่อว่าเราได้็นแล้วองค์สมเด็จพระไปที่แก้วทรงทราบวาระน้ำติดของนางบุญชาสีว่านางบุญคิดประเภทนี้แต่นางบุญก็ไม่ได้ไม่ได้มีความน้อยใจ ตั้งใจที่เพียงว่าการให้ทานของเราเป็นบุญเป็นกุศลและก้สมเจตนาของตนก็ได้ให้ทานแล้วองค์สมเด็จพระบัิตแก้วปรารถนาจะทรงโปรดนางุนทาสีสมเด็จพระมหาวุณีจึงได้มองดูหน้าพระอนุนพระอนุนก็ทราบพระราชอัพระพุทธยาสายจึงได้นำผ้าทังกติระองค์สมเด็จไวาจอมาย พับเป็นสี่ชั้นแล้วก็ปูล,ลงไปข้างทางไม่ใช่ปูปลกลางทางถ้าปูลกลางทางมันขวางวารเจราจรพระทำไม่ได้เพระนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสันดาจึงได้สรงไปพับยูนผ้าสังคาติแล้วก็ทรงเปิดบาทนำเป็นจีขอานางบญภาสีมาสเสวย นางบุญทาสีดั้งเศ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ไกลก็เกิดธรรมปีติไปคิดไม่ถึงเลยว่าทางชั้นเลวอย่างนี้สมเด็จพระจินาสีมัส <c oughs> สัสันดาจะทรงฉันอาศัยปีติตอนตอน้นไมได้ทำบุญทำทายองค์สมเด็จพระชิตมานเป็นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเธอตัดสินใจว่าองค์สมเด็จพระจอมใจจะทรงฉันหรือไม่ฉันก็ตาม ที่ว่าเราให้รับเป็นบุญอันนี้เป็นเจตนาดีที่เราเรียกว่าสุขินงังวัฒเมทนานังวัฒหรือว่าสุขินงังประมทานนาพว่าทานที่เราให้ดีแล้วเราตั้งใจดีแล้วอย่างยิ่งคือไม่ติดในวัตถุทานที่ให้ให้ไปแล้วยังไงยังไงเราก็ได้บุญได้กุศลสมเร็จพระสพบ,บุญหรือว่าพระสงฆ์จะฉันหรือไม่ฉันไม่สาคัญมันสาคัญว่าเราให้แล้วด้วยความตั้งใจ เพื่อการให้ตัวนี้กำลังใจมันตัดโลภความโลภสำหรับคุณนางบุญภาสีนี่ไม่ได้ตัดคาโทธทาโลภความโลภอย่างเดียวทรัพย์ีหามันได้โดยยากและชีวิตก็ตนให้คือการให้มีการตัดโทษโลภความโลภนีู่แต่ต่อมาในขั้นที่สองยอดหญิงก็มีธรรมปีติว่าเราให้แล้วด้ิดความอิมใจ โดยการที่สามนั้นไซนางมีกําลังใจเป็นสันโดษเพื่อเบิดขาตัวทานที Ivan, e ่เราให้แล้วนี่องค์สมเด็จพระรัศมศรสดาจะฉันหรือไม่ฉันไม่เป็นไรที่ว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสมรุแล้วเราถวายทานแล้วเราขอพรแล้วเราก็ยมได้นี่เป็นกําลังใจใหญ่ขึ้นมาองค์สมเด็จพระจอมไตรบรัมศาสดาสวยเสร็จก็ทรงอัโมทนาทั้งผลทาน ในตอนนั้นสมเด็จพระพิชิตามาลเแศ่กับนางบุญทาสีโดยตรงว่าคุณธาสีเราดูก่อนคุณณาสีการบำเพ็ญทานของเธอนี้จัดว่าเป็นมหากุศลใหญ่ยิง่งว่าเธอทานเพราเธอนี้ยอดน้องหญิงเพราะโดนมากเพราะเจ้าจะเรียกผู้หญิงวันพักกินนี้วันน้องหญิงเสมอ ว่าการที่น้องหญิงบำเพ็ญทานจะบำเป็นทานที่บุคคลอื่นทําได้โดยยากด็วยการที่มีความสําคัญเพราะว่าการเดินทางของเธอเป็นระยะทางไกลและก็บัญชีที่นํามาครานี้ไซก็นํามาเพื่อจะบริโภคระหว่างทางเพราะมันได้หิวเล็กรามในระหว่างทางเวลาเดินทางที่ยังไม่ถึงในการให้ทานของเธอคราวนี้ชี้ว่าเป็นการให้ทานในการตัดชีวิต ไม่ได้คิดที่จะมีความอะไรในชีวิตต่อไปจัดว่าเป็นมหาโศลใหญ่ฉะนั้นทางของเธอที่จะมีขึ้นมาได้ก็อาศัยหนึ่งเมตตาความรักในได้ของความดีที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายในศาสนาน,นี้ปฏิบัติตนให้พ้นจากกิเลสโดยสมุูชิตรหานเธอเห็นแล้วมีความเรื่อมใสสันดาบใจของเธอรักความดีพระบรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายล่านั้นมีพระรหา์เป็นต้น ข้อ,อดีสององสมเด็จระทศพลกล่าวว่าเธอมีกรุณาความผสารพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาแม้แต่จะทาคตเองได้รับความเมตตาปราณีจากเธอเมื่อกี้นี้ได้ถวายเป็นจีซึ่งเป็นของที่ทำมาเพื่อทรงชีวิตขึ้นบนกันะทาคตและกาะทาคตติดฉันแล้วเพื่อเป็นการประทางชีวิตให้ทรงอยู่ในวันนี้ต่อตอนต่อาหาของเธอ ฉะนั้นทานนี้จึงจัดว่าเป็นทานที่มีคุณอย่างยิ่งที่ยอดน้องหญิงประกอบด้วยเมตตาความรักกุณาความสงสารและบริการสุดท้ายองค์สมเด็จพระชิตัมมานทรงตรัดว่าวาระนอนจิตของเธอที่คิดว่าสมเด็จก็ผู้้มีพระผ่าเจ้าจะทรงฉันเป็นจีของเราหรือไม่นั้นก็ตามพระเป็นของชันแล้ว ตามบดติพระพุทธเจ้าก็ดีพระทหารก็ดีจมฉันในบ้านมหาเศรษฐีบ้างชันในวังงพระศาสดาบ้างความคิดเช่นนี้ของเธอถูกบางส่วนแต่บางส่วนมันไม่ถูกเพราะว่าพระพระทั้งหมดมีพระเวทพระองค์เป็นประธานมีชีวิตเนื่องต้อชาวบ้านเพราะชาวบ้านเขาต้องเลี้ยงชาวบ้านให้เท่าไหร่ประเภทไหนพระย่อมมีความพอใจเท่านั้น ทานของเธอนี้จริงจัดว่าเป็นทานอั้นเลิศทุกว่าเป็นการให้ชีวิตในตอนเช้าและได้ตลอดทั้งวันและองค์สมเด็จพระจิตตมานยกรสอนแตัสว่าทำใดที่เธอปรารถนาทำนั้นเธอจงตั้งใจไว้ว่าหนึ่งชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงขอเธอจงอย่าอะไรในชีวิตคิดว่าจิตที่เราอยู่ในท่าเขามาเด่นกรรมมันจะชาติจะอดีต ต่เวลานี้ชาตินี้ควรจะเป็นชาติสุดท้ายของการหมดกรรมเพราะเธอได้พบเราทึ่งเป็นตถา,าคตได้เป็นสัมมาเพื่อเจ้าสอนสอนพระธรรมบริษัทให้มีความสุขเธอ,อจงอย่าสนใจในชีวิตเกินไปคิดไปสเหมือว่าชีวิตนี้เกิดมันแล้วมันต้องตายแต่ก่อนจะตายควรจะทรงความดีให้เป็นปกติเพื่อพ้นความเป็นทาสทั้งชาตินี้และชาติหนา้า <c oughs> นอกจากธาตของคนแล้วองค์สมเด็จพระทศวนก็กล่าวว่าจงไกลจากความเป็นธาตของกิเลสด้วยกำลังทางของเธอจะช่วยให้พ้นจากความเป็นธาตของกิเลสด้วยกาลังหนึ่งไม่ตาความรักกุณาความสงสารไม่ตาความรักกุณาความสงสารนอกจากจะเป็นเหตุให้ให้ทานได้แล้วก็เป็นปันใจจัยให้มีศีลโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้าขอเธอจงรักษาด้วยดี เพราะว่าชีวิตก็เธอชาตินี้เป็นชาติต่อไปถ้าราสาสัากษาศีลห้าปกติบริบูรณ์สีเลนะสุกติยันติปัจจัยของศีลจะเป็นเหตุให้เกิดเ,เธอเกิดบนสวรรค์มีฝานสุขแตกลับเรามาเกิดชาติเป็นคนใหม่ก็จะมีได้ยราฝสุขปราศจากความทุกข์สีเลนะโคกสมถาปัจจัยที่ให้ทางคราวนี้หนาจะรับนี้จะมีศีลเป็นเครื่องค้ำไปกัน ถ้าเป็นเทวันดาก็จะมีทิปสมบัติมากมีวิมานสวยถ้ากลับมาเป็นคนก็จะมีเติดความร่ำรวยราษยาความยากจนเขินใจสีเลณนนี้ผูจริงยันติมีไซปรากฏว่าศินเป็นปัจจัยเทเข้าถึงผลินภัณฑ์ได้โือง่ายและองค์สมเด็จพระจอมไตรปศาสสังดาก็ทรงสนบสนับอัศว์พระพุทธวจา,าว่าตัสมาสีลังมีโสที ข้าจะนั่งขอเธอจงทรงชำระสิง่งที่บริสุทธิ์ปลอดใสด้นเมืององสมเด็จพระจอมไตรบริมศาสตร์สันดาสมมาสมุทธเจ้าเขตจบก็ปรากฏว่นา,นา,นา,า,นา,านางบุญทาสีวรนภูโสดาปฏิพันธ์เป็นพระรยาบุคคลในบุทธศาสนานิรันดรดาแต่พุทธบริษัทธัตงหลายโดยทนนาการกล่าววาจาว่าสุขินางว่าจะมีทานัางอย่างรี้เป็นต้น ต่การบำเพ็ญกุศลของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีกำลังตัดสินใจเยี่ยงนางบนดาศีอันนี้องค์สมเด็จประมหามณีก็ทรงยกย่องว่าเป็นทานชั้นเลิศเป็นทานประเสริฐโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททังหลายมีกำลังใจรักสลักศินโดยเฉพาะสิลห้าเป็นปกติแล้วก็มีเจตักพริพานเป็นอารมณ์อย่างนี้พระเจ้าทรงกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประสดาบัน ให้กำลังใจของทุกท่านประกอบด้วยความเมตตากรุณาทาั้งสองประการจึงกำลังใจของท่านนั้นมี้วยความเมตตาความรักกรุณาความสงสารราจากโทสะความโกรธหรือความเพียรบาทได้เห็นกำลังอำนาจร่างกายของเราลงเขาเป็นของสุขจงช่างไม่ยึดถือว่าเป็นเราเป็นเขาต่อไปไม่มีความอะไรในร่างกายของคนคนดีเขาคนอื่นคนดี ถ้ากำลังใจเกิดขึ้นได้จนกสองประการนี้กำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทจะพอใจในสิ้นแปดและก็จะรักษาสิ้นแปดเป็นปกติอย่างนี้สมเด็จพระมีทรงเรียกว่าพระอนนาคามีอาณาบรรดาแต้พุทธบริษัทท่งางยการนำรัธรรมเศนาขององค์สมเด็จพปิดจีนสีปรมาสสาดาสัมมาสอพพทธเจ้าได้ข้อว่าสุกินังวัตมีทานนางเป็นต้น ้็ขอยุติพระธมเทศนาพระองค์สมเด็จพระพุทธสัจลงในเพียงนี้ในที่สุดพัทธมเทสนานี้จะมาภาพขอตั้งสัจจญาณิฐานอ้างคุณประสีรัตนไตรมีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะแด่สังรัตนะกาัปริการยงดลบรรดาและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีที่ความสุขสวัสดิ์ที่พระัฒนะมองคลสมบูรณ์โลผล และจงเจริญไปด้วยจากตุตาพิตรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขาพระละระปฏิพานหาทุกท่านมีความประสงค์เสียงใดก็ขอยได้สิ่งนั้นสงความปรรถนาจนทุกประการอาตมาัาทานมิสกินามมาในสุดนางคาถาก็ขอยุติพระสัตรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเทน่นี้เอวังก็มีด้ทยกาลชนี